ก็หลังจากที่เราแพ้โอสถนะครับ ก็ เรากลับมาเนี่ยก็ได้มีการเตรียมทีม ให้มันเหมาะสมกับสภาพ เพราะว่าที่แพ้ไปเราก็มาดูสิ่งต่างๆที่มันผิดพลาดนะครับ ส่วนในการเตรียมความพร้อมที่จะแข่งขันใน สัปดาห์ ต่อไปนะครับ ซึ่งจะแข่งกับโคราชนั้นก็เราก็ได้ดูเตรียมทั้ง การดูคู่ต่อสู้ นะครับ แล้วก็เตรียมทีม ให้ขวัญและกำลังใจนะครับ แล้วก็ดูนักเตะทุกคนตอนนี้ก็สภาพอยู่ในสภาพที่ เต็มร้อยนะครับ ก็ มีสภาพจิตใจที่ดีนะครับ ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะฝึกซ้อมตามที่ โค้ชเขา ปรับแก้ไขนะครับ ในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาด เพราะฉะนั้นทีมของเราวันนี้ที่มาที่เนี่ย ที่โคราชนะครับ ก็คิดว่าทุกคนมีความพร้อมที่จะ สู้กับทีมโคราชได้ครับ